สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาเจอผมน็อตแล้วก็พี่ปอนครับใน FPL Bangkok ครับรายการที่เราจะมาพูดคุยเจาะลึกถึงเกม Fantasy Premier League ครับผมมาพูดถึงตารางคะแนนเดือนเมษก่อนแล้วกันครับอันดับหนึ่งของเราคือทีมสนุกดีครับสองร้อยยี่สิบเก้าคะแนนอันดับที่สองคือ Tier Forest United สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนและอันดับสามครับแม่ไล่ให้ไปเก็บผ้าสองร้อยยี่สิบสามคะแนน
อืม
สูสีกัน
คะแนนไม่สูงนะ คะแนนไม่ค่อยสูงสัปดาห์นี้
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเราจะไปบวกคะแนนของเดือนสัปดาห์ที่สามสิบสี่เติมเข้ามาอีกทีนึง
ส่วน Overall ของเราตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงฮะอันดับหนึ่งเป็นไทเกอร์กรุงศรีครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คะแนน อันดับที่สองเป็น Ultra Mandy City ครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สามก็คือ เอ ที แซด โฟร์ ครับ สองพันห้าร้อยเก้า คะแนน
คะแนนโดยโดยรวมก็ดูเฉพาะ ไทเกอร์เนี่ยผมว่าได้หนึ่งติดหนึ่งในสามแน่นอนละผมคิดว่านะ
อืม
เออแต่
มีลุ้นสูงอืม
คนอื่นก็ยังได้ลุ้นอยู่ถ้าทำคะแนนแบบพีคๆขึ้นมา top สิบก็ยังมีสิทธิ์สลับสลับสลับได้เรื่อยๆอยู่ยังมีสิทธิ์สลับสลับได้อยู่ top สิบ
ครับ แล้วก็ต่อกับเรื่องลีกยูโรของเราครับผม ยังไงก็ฝากติดตามข่าวสารของเราครับใน Facebook นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตต่างๆในลีกยูโรของเราที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าครับว่าคะแนนที่เราเลือกกันมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับผมกับพี่ปอนเป็นไงบ้างครับผม
เออ คือเห็นพี่น็อตแกชอบไอ้นี่ไงชอบอะไรนะบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูคะแนนแต่เราไม่เคยสรุปคะแนนให้ดูเลย ผมก็เลยไปทำคะแนนมาดูเอ๊ะมันเป็นยังไงวะคือสัปดาห์ที่สามสิบหกเนี่ยผมเลือกโกเป็นอาริซอนไงใช่ไหมสิบแต้มของพี่น็อตเนี่ยเป็นเอเดซอน
ใช่ ครับ อืม
ไม่ลงเตะ
อืม ศูนย์เลย <laughs>
ศูนย์ กองหลังผมเป็นนัทฟิลิปเออสองแต้มของพี่น็อตเป็น
โดนเป๊ปแกงไง อืม
สจวตดัลลาสหกแต้มอ่ะดีกว่า
อ่า
เออกองกลางเนี่ยผมเป็นโมซาร่าได้สิบแต้ม ของน็อตเนี่ยเป็นซอนสามแต้ม
ครับ อืม
และซอนของพี่น็อตเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยเป็นกัปตัน
<laughs> ใช่
ก็เลยเป็นหกแต้มถูกไหม
<laughs>
ของผมอ่ะบังเอิญกัปตันเป็นโมซาร่าสิบแต้ม <laughs> ส่วนกองหน้าผมเนี่ยเป็นกุลไม่ได้ลงเตะก็ศูนย์แต้มไป
เออ อืม
ส่วนพี่น็อตเป็น ริชาริซอน สองแต้ม
อืม
ก็รวมคะแนนออกมาก็ของผมสามสิบสองพี่น็อตสิบสี่
แต้ม อืม <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย
ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมานัดที่ผ่านมานัดกลางสัปดาห์ที่เพิ่งจบไปก็ของผมโกเป็นอลิซอนเหมือนเดิมพี่น็อตเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดได้คะแนนเท่ากัน
เออ ครับผม อืม อืม
เจ็ดแต้ม
อืม
กองหลังผมเนี่ยเป็น trent อเล็กซานเดอร์อาร์โน
อืม
ส่วนพี่น็อตเนี่ยเป็นนัทฟิลิปพี่น็อตนัทฟิลิปเนี่ยได้สิบสามแต้มของผมเนี่ยเป็น
อืม
trent หกแต้มแต่ของผมเป็นกัปตันก็คูณสอง
อ่า ตัน
ใช่ ส่วนกองกลางเนี่ยก็เป็นผมเลือกไว้กรีนวูดหรือซาร่าก็คนหนึ่งสองอีกคนสามคะแนนก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ส่วนพี่น็อตเนี่ยเป็นเฟรานตอเรสนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงได้ไปหนึ่งแต้ม
เออ <laughs> โอ้โห
ส่วนกองหน้าเนี่ยผมเป็นมิเกลแอนโตนิโอ
กุมหัวเลย
เก้าแต้มพี่น็อตเป็น
ครับผม อืม
เชอดัมเชอดัมศูนย์แต้มเหรอ
อืม อืม
เชอดัมผมเพิ่งรู้เอ้ยอ๋อเชอดัมแต้มเดียว
แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียว
เชอดัมหนึ่งแต้มเออหนึ่งแต้มแต่ว่าพี่น็อตใส่เป็นกัปตันไว้
อืมสอง
ก็เลยคูณสอง สรุปคะแนนของผมเนี่ยในสัปดาห์นี้ที่ผมเลือกให้เนี่ยสามสิบแต้มสำหรับนักเตะที่เลือกให้ส่วนของพี่น็อตเนี่ยยี่สิบสามแต้ม
โคตรเศร้า เออ อืม ไงก่อนจะไปช่วงต่อไปก็ฝากด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์เพจของเราครับ FPL Bangkok ใน Facebook แล้วก็กด Subscribe และกดไลค์คลิปของเราครับใน YouTube ครับ FPL Bangkok เช่นกันครับ ตารางการแข่งขันนัดที่ 38 ครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม อาร์เซนอลเจอไบรตัน แอสตันวิลล่าเจอเชลซี ฟูแล่มเจอนิวคาสเซิล ลีดยูไนเต็ดเจอเวสต์บรอมวิชอาลเบียน เลสเตอร์ซิตี้เจอสเปอร์ ลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเอเวอร์ตัน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอเบอร์ลี่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอเซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตันเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืมก็เตะเวลาเดียวพร้อมกันทุกคู่วันอาทิตย์เป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
เอ มาคู่แรกครับผม เราจะพูดกันอาร์เซนอลเจอไบรตันครับพี่
ก็คู่นี้จริงๆไม่มีอะไรมากนะผมแต่ผมว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะไปได้คือถ้าใครมีนักเตะอาร์เซนอลอยู่เนี่ยก็ก็จัดไป
อืม อืม
เออแต่ว่าถ้าใครเล็งคือผมมันมีอะไรนะสมิธโลอยู่แต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะมันจะทำคะแนนได้หรือเปล่านานๆจะทำคะแนนสักทีสักที
วิดโล <laughs>
เออแต่ถ้าเกิดมีโอบาอยู่อะไรอย่างนี้ก็ก็ใส่พวกโอบาไปเผลอๆอาจจะ
อืม อืม
แนวรับก็อาจจะดีด้วย
อืม อ่าคู่ต่อไปแอสตันวิลล่าเจอเชลซีพี่อ่าลุ้น top four อีกคู่หนึ่ง
คู่นี้เนี่ย เออน่าจะสนุกโดยเฉพาะเชลซีแล้วก็ส่วนแอสตันวิลล่าก็ไม่มีอะไรก็เล่นให้จบโปรแกรมไปแต่ว่าจะอันตรายตรงแจ็คกิลิชนี่แหละ
อืม อืม อืมกลับมาแล้ว
รวมถึงโอลิวัตกินอย่างนั้นล่าสุดเนี่ยโอลิวัตกินก็เพิ่งจัดการบอกว่าผมคือนักเตะสำหรับยิงทีมใหญ่ก็เพิ่งจัดการ
<laughs> ต่อยเขาให้หนึ่งดอก
เพิ่งจัดการไป เออเพราะฉะนั้นนัดนี้นี่ก็มีสิทธิ์ที่แอสตันวิลล่าจะยิงได้สักประตูหนึ่งแต่เชลซีผมว่าก็ยัง น่าจะบุกมาเฉือนชนะได้นะ ยังคิดนะเออน่าจะเฉือนมาเฉือนชนะได้ก็
อืม อืมอืม
ใส่ชุดใหญ่อะผมว่านัดนี้เชลซีใส่ชุดใหญ่จัดเต็ม
อืมจัดเต็มแน่นอนนะ
จัดเต็ม
อืม
ไคฮาวเวิร์ดเมสันเมาส์รวมถึงติโมแวร์เนอร์ด้วยที่แมตช์นัดที่แล้วจะโชคร้ายยิงประตูไม่ได้เออยิงไปสองลูกไม่ไม่นับเลย
อืม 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 โดนลิฟต์โดนลิฟต์ <laughs>
แม้กระทั่งไอ้ลูกที่แกแฮนด์บอลน่ะแกก็รู้นะว่าแกแฮนด์บอลแขนเต็มๆแต่แกก็ยังดีใจ ในยุค วี เอ อาร์ มันจะรอดได้ไงวะ
เผื่อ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 รอดเผื่อรอด ต่ออีกคู่ครับกับฟูแล่มนิวคาสเซิลครับผม
ฟูลแลมนิวคาสเซิลเนี่ย
อืม
ผมว่าน่าจะสนุกเหมือนกันน่าจะมีการยิงกันเยอะ เพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากคนนึงก็ตกชั้นอีกคนนึงก็
อืม อยู่รอดแล้ว
ฟอร์มดียิงเยอะช่วงหลัง
อืม
โดยเฉพาะโจวิลล็อก
นิวคาสเซิลเนี่ยนะอืม
โจวิลล็อกนี่ยิงยิงยิงตลอดถ้าใคร ไม่รู้จะเอาอะไรหรือหานักเตะราคาไม่แพงมากก็โจวิลล็อกลองดู
อืม ต่อยคู่กับลีดยูไนเต็ดเจอเวสต์บอมครับพี่
ผมก็ชอบคู่นี้เหมือนกันลีดเนี่ยน่าจะ
โห
มีโอกาส
ยิงเยอะไหม
น่าจะยิงได้เยอะนะ โดยเฉพาะเกมรุก
อืม
น่าจะแบบว่าใส่ลงมาให้หมดแม็กอะ นัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วแล้วก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วย
<laughs> อืม
เออแพทริกแบมฟอร์ดโรดิโก้ราฟินยา
อืม อืม
แจ็คแฮริสัน อะไรพวกนี้ลงกันหมดเออสจวตดัลลาส
อืม อืม
เอออยู่กันครบยกเว้นโกโกผมเพิ่งเห็นว่านัดล่าสุดเนี่ยเขาไม่ได้ลงเออนัดล่าสุดเขาไม่ได้ลง
เออโมเซีย ใช่
เป็นโกโกมือสองมาลงแทน
อืม
แต่จะโดนเสียประตูได้นะ <laughs> ลีด
<laughs> เออ
อืม ถ้าเลือกก็เลือกกองแผงแผงแผงลุกไว้เลือกแผงลุกไว้ดีกว่า
เวสต์บอมเขาก็ เออ เลสเตอร์เจอสเปอร์ครับอ่านี่ก็ลุ้น top four
เลสเตอร์เจอสเปอร์เนี่ย เลสเตอร์ต้องใส่เต็มแล้วนะสุดท้ายฤดูกาลแล้วก็ต้องชนะไว้ก่อนละไปลุ้นแล้วไปลุ้นคู่อื่นเอา
อืม อืม
ต้องชนะเยอะด้วยนะแต่ว่าจะมายิงสเปอร์ซึ่งสเปอร์ก็ ทิ้งทวนแล้วนัด
เป๋นะหลัง
นัดที่แล้วก็เพิ่งแพ้คาบ้านไปอ่ะ
ๆ <laughs> เป๋เฉย
เออส่วน แฮร์รี่เคนก็ไม่รู้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายกับสเปอร์เปล่าก็ต้องยิงสั่งลาไว้หน่อยแล้วก็แล้วก็เป็นการลุ้นดาวซัลโวของเขากับโมซาล่าด้วยเออส่วนเลสเตอร์ก็อันเนี้ยเฮียนาโช
อืม อืม ต้องรอลุ้นอีกที
เจมี่วาร์ดี้
อืม อืมมาดิสันนะ
เจมส์แมดิสัน เออที่น่าจะมีโอกาสได้สตาร์ทแล้วก็ยูริเทเลมองที่อาจจะมีเป็นอาวุธลับสำหรับการยิงแถวสอง
อืม เรียกว่าทีเด็ดเลยแหละตัวเนี้ย
แถวสองใช่
<laughs>
ประมาณ
อ่ะแล้วอย่างนี้ซอนล่ะ
ซอนเหรอ
เออ
ซอน ซอนก็เลือกได้นะถ้าถ้าถ้าดูนัดนี้เนี่ยซอนก็เลือกได้นะเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้เคาน์เตอร์
อืม
แต่ว่าถ้าเทียบเคาน์เตอร์ของซอนยุคนี้ยุคนี้กับยุคของมูรินโญ่เนี่ยผมว่าซอนในยุคของมูรินโญ่เนี่ยน่าจะมีทีเด็ดมากกว่า
อืม อืม น่ากลัวกว่านะอืมต่อกันอีกคู่ครับกับลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซพี่
ใช่ คู่นี้เนี่ยก็เป็นนัดสุดท้ายแล้วที่ลิเวอร์พูลต้องชนะให้ได้
อ่า นะ
ก็ถ้าไม่ชนะนี้ก็ที่ทำมาก็เหลวเป๋วหมด ไม่มีประโยชน์
<laughs> ตอนที่ผ่านมาแห้วแบบโอ้โห
ใช่ใช่เกมรุกก็ไม่ต้องคิดมากก็สามประสาน
อืม
แล้วก็จะมี option ดิโก้โจต้าที่อาจจะได้ลงมาเล่นด้วยแต่ว่าก็คงผมว่าไม่น่าเสี่ยงมั้ง
อืม
เก็บไว้ให้เขาไปฟุตบอลยูโรดีๆดีกว่า
อืม
เดี๋ยวจะร้องไห้กัน
อืม
แล้วก็
<laughs>
แบ็คขวา
อืม
trent อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยอาจจะไม่น่าสนใจเท่านัดที่แล้ว
อืม
เพราะว่านัดนี้เขาจะต้องชนกับวินเฟรดซาฮาโดยตรง ก็ ลิเวอร์พูลก็ยังน่าจะเลยนะบุกได้แล้วก็เก็บชัยชนะได้ก็เกมรุกก็ โมซาล่าเหมือนเดิมแล้วยิ่งนัดที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ยิงด้วย
อืม ไม่ยิงแล้วอั้นใช่ไหม
และนัดนี้ ต้องบุกสู้กับอะไรนะสู้กับแฮร์รี่เคนโดยตรงอืม
อืมลุ้นกันดาวซันโว
เพราะฉะนั้น ต้องมีสักผมว่าต้องยิงได้แล้วนะโมซาล่าต้องมีสักประตูหนึ่งสำหรับนัดนี้
อืม มันอีกคู่หนึ่งครับกับแมนซิตี้เจอเอเวอร์ตันพี่
คู่นี้เนี่ย ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับแมนซิตี้เลย
<laughs>
ไม่รู้เอาแค่เดานักเตะก็ยากแล้วใช่ไหม
ยากมาก
เออเดานักเตะก็ยากแล้ว
เออ
อาจจะถ้าถามไม่รู้เลยอะแต่ผมว่าอาจอาจจะมีกุลลงอะ
อ่า
บ๊ายบายนัดสุดท้าย
ทางล่า
นัดสุดท้ายสั่งลาน่าจะมีกุล
เออ ต่ออีกคู่ครับกับเวสต์แฮมเจอเซาท์แฮมป์ตันครับพี่
เวสต์แฮมเซาท์แฮมป์ตันนี่เวสต์แฮมเจอเซาท์แฮมป์ตันนี่ก็น่าจะสนุกนะ
อืม
โดยเฉพาะเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยผมว่าตัดทิ้งเลยไม่เอาละ
อืม
เออ
<laughs>
อืมคืนฟอร์มแล้วอยู่ในสภาพปกติแล้ว
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่มีอะไรนะไม่มีโปรโมชั่นให้ใช่เวสต์แฮม
<laughs> เทพหลุด เออ
อืมนะส่วนเซาท์แฮมป์ตันก็ผมว่า น่าจะทื่อๆนะไม่น่าผมไม่รู้สิผมว่าไม่น่าจะยิงที่นี่ได้แหละถ้าเกิดยังใช้คู่หน้าเป็นเชดามกับไอเทลล่าเนี่ย
อืม อืม
สู้ผมว่ายังไงก็สู้แดนนี่อิงไม่ได้ สู้เวสต์แฮมมิเกลอันโตนิโอเหมือนเดิมดีกว่า
อืมดูน่าลุ้นกว่าเนอะ
เออ ใหญ่ชนเปี้ยงเออตายเออฝั่งตรงข้ามตายหมด
อืม <laughs> ต่อคู่สุดท้ายครับวูฟเจอแมนยูพี่
แมนยูเนี่ยผมว่าจะสำรองเยอะนะ
อืม
เพราะว่าการสัปดาห์เขารู้สึกจะมีฟุตบอล
ยูโรป้า
ยูโรปาลีกรอบชิง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ก็ควรจะเลี่ยง <laughs> เลี่ยงเลี่ยงได้เป็นเลี่ยงลองให้คุณเดาเลยว่า
<laughs>
ตัวจริงนัดอะไรนะนัดชิงของเขาอ่ะเป็นยังไง คุณก็เปลี่ยนหลบให้หมดเลย
อ่า
เปลี่ยนหลบให้หมดจะเว้นคนเดียว
<laughs>
เด เค อาร์ จะได้ลง
อ่า
เพราะว่าโกไม่ค่อยมีผลแล้วก็เหมือนกับว่าสร้างสัมผัสความมั่นใจต่อเนื่องไปให้ถึงนัดชิงเออมีส่วนใครอ่ะใครป๊อกบาก็น่าจะได้ลงป่ะรอบชิงใช่ไหม
เออ
เออก็ไม่มีชื่อแน่
เออ บูโน่ลงแน่ๆ
เปิดจะอ่ะเห็นมาติชอะไรเงี้ยมาติช
<laughs> อ่า
บูโน่นี่ไม่แน่นะว่าอาจจะเห็นสักหน่อยครึ่งนึงอะไรเงี้ย
เออ
น่าจะเห็นไม่ตัวจริงก็สำรองอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
มาติชเอ่อควรมาต้า
อืม อืม
เออแบ็คขวาซ้ายนี่ก็คงสำรองอ่ะ ไม่รู้นะเออแล้วก็
อืม เลสอะไรเงี้ย
เซนเตอร์ฮาฟก็สำรองเด็กเยาวชนก็ลงมากันอีกอะไรเงี้ยเออก็แดเนียลเจมส์อ่ะแดเนียลเจมส์ถ้าใครอยากจะเดิมพันกับแมนยูก็แดเนียลเจมส์หน่อยอะไรเงี้ยเออ
นะ อ่า อ่าอ่าอ่า
ส่วนวูฟนี่พอไม่มีอะไรนะ กองหน้าเขาที่กะโหลกศีรษะแตก
อืมคิมิเนส
เออฮิมิเนสก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วช่วงหลัง
อืม หายไปเลย
หายไปเลยก็น่าจะประมาณนี้
อืมโอเคครับผมเรามาเลือกนักเตะที่น่าสนใจแต่ละตำแหน่งสัปดาห์นี้กันดีกว่าพี่
โกผมก็ยังมองไปที่อาริซอนนะผมให้อาริซอนสามสัปดาห์ติดยังเนี่ย
อืม
ใช่ผมให้อาริซอนสามนัดติดเลย
อืม
เอออาริซอนสามนัดติดแล้วก็ อีกคนนึงเป็น แบรนด์เรโน
อ๋อ
อืมจะแปลกหน่อยเป็น option ที่แบบใครบอกโอ้โหเลือกอาริซอนสามนัดติดเลยไม่ไม่คิดอะไรเลยนี่หว่าเอา
อ่า
แบรนด์เรโนไป
<laughs>
อืมกองหลังก็เป็น trent อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เป็นกองหลังลิเวอร์พูลสามนัดติดเหมือนกัน
อืม
อืมนัดที่แล้วก็
ยอมแพงหน่อยนะ
trent ฮะ
อืมแบบว่ายอมเสียแพงหน่อย
ย้ำย้ำย้ำไป ย้ำย้ำอีกเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นของทั้งลิเวอร์พูลและ
เออ
trent อืม
อืม
และกองกลางก็เป็นโมซาร่า
อืม
โมซาร่าแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบโอ้ผมแพงเหลือเกินโมซาร่าเอาโจวิลล็อกไป
ครับ อ่า เออ
โจวิลล็อกเลยอืมแผงกองหน้าคริสวูด
อ่ะ อืม
อืมคริสวูดกองหน้านิวซีแลนด์
ส่วนของผมครับโกผมตอนแรกจะเลือกมูซิเยอร์แต่ว่านั่นแหละกลัวว่าไม่ได้ลงเอาเลโนดีกว่า
อืม อืม
อืมฟอร์มอาร์เซนอลหลังๆมาก็ดีขึ้น ส่วนกองหลังผมเลือกเป็นซวดดัลลัสครับจากกรีซ
ซูเดลัสกลับมาอีกแล้วเป็นนักเตะคนโปรดของคุณนะคนนี้
ดูทรงแล้ว ใช่คนโปรดเลย
อืม
ส่วนกองกลางเนี่ยผมไม่อยากเลือกฟรานตอเรสมากแต่ก็เออ เดี๋ยวโดนแกง
เอาอีกนัดนึงหรือเปล่า มี
เออโดนแกงอีก
โดนแกะ
ผมเลยไปเลือก อ่า choice เดียวกับพี่คือโจวิลล็อกพี่
โจวิลล็อกอ่ะฮะ
ฟอร์มแกดีใช่
อืม
ฟอร์มแกดีมาต่อเนื่องเลยนะสองนัดที่ผ่านมาเนี่ย อืม ส่วนกองหน้า
เอาอีกแล้วคุณใช้ concept นี้อีกแล้วฟอร์มดีสองนัด
ใช
ก็ถ้างั้นไม่ไม่ควรเลือกแล้วโจวิลล็อกอ่ะ
่
ไม่ควรจะไปหาคนอื่น
<laughs> ต่อที่กองหน้าก็คือแพทริกแบมฟอร์ดครับ
อ่าแพทริกบัมฟอร์ดนี่ผมก็จะให้นะแพทริกบัมฟอร์ดแต่ว่าเฉยๆก็เลยอ่ะเก็บไว้เดี๋ยวให้เดี๋ยวคุณไม่มี choice เลือกผมก็ให้แพทริกบัมฟอร์ดไป
อืม ใช่ เออ <laughs> กองหน้าแม่งเลือกยากมากเคเนี่ยไม่อยากจะเลือกเลยแม่ง
จริงๆถ้าใครไม่รู้ก็โอลิวัตกินก็น่าสนใจนะ คือเกมเขาไม่ได้ง่ายหรอกแต่ว่า
ใช่ใช่
ชื่อเขาเหมือน
ชอบยิงทีมใหญ่
คนชอบยิงทีมใหญ่อ่ะเออ
<laughs> ใช่ ผมเนี่ยเก็บไว้ในทีมมานานแล้วนะไม่ก็ยิงเรื่อยๆเลยนะอืม
เออก็ยิงได้เรื่อยๆกัปตันผมเลือกโมซาร่า
กัปตันดีกว่าพี่ อืม
ปังโม
ตังโมนะทิ้งท้ายซะหน่อย
ใช่
ลุ้นดาวซันโวด้วย
ใช่
ส่วนของผมเป็นแพทริกแบมฟอร์ดครับผม
อ่าฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวยังไงเราต้องมีมาสรุปเทปหน้าว่าใครเป็นแชมป์แล้วก็เดี๋ยวสรุปแชมป์ประจำเดือนแต่ละเดือนมาให้ด้วย
โอเค อืม ยังไงก็มาลุ้นนัดสุดท้ายกันครับผม